ธรรมชาติน่ายน ภูมิพลเขื่อนใหญ่ พระเจ้าตากเกรียงไกร เมืองไม้และป่างาม เยือนเมืองตาก แวะเที่ยวเกาะลอยกันนะคะ ตากมีมากกว่าที่คิด เกาะลอยเมืองตาก ตั้งอยู่บริเวณหนองน้ำมณีบรรพต อำเภอเมือง จังหวัดตาก เป็นบึงใหญ่ใจกลางเมืองตาก มีลักษณะรูปร่างเป็นรูปหัวใจ บนพื้นที่ขนาดใหญ่ ซึ่งเป็นธรรมชาติที่สวยงาม เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจ เต็มไปด้วยกิจกรรมยกระดับคุณภาพชีวิตมากมาย ทั้งออกกำลังกาย พักผ่อนหย่อนใจ เกาะลอยจึงเป็นเหมือนปอดขนาดใหญ่ที่สร้างออกซิเจนให้กับคนเมืองตาก ทั้งนี้เทศบาลเมืองตากยังได้มีการสร้างศูนย์แสดงสินค้าและอัญมณี OTOP หนองน้ำมณีบรรพตเกาะลอย เพื่อรองรับการพัฒนาเศรษฐกิจ พร้อมสู่ประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน เอ อี ซี เพื่อส่งเสริมให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมของชุมชน ในเขตเทศบาลเมืองตาก บนเส้นทางระเบียงเศรษฐกิจ และที่สำคัญยังเป็นการสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจของคนเมืองตาก จังหวัดตาก ภายใต้การบริหารงานโดย นายณพล ชยนนท์ภักดี นายกเทศมนตรีเมืองตาก อยากให้เกาะลอยเมืองตาก กลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้ง และเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่ขึ้นชื่อของจังหวัดตาก มาเยือนเมืองตาก ต้องแวะเที่ยวที่เกาะลอย จึงได้จัดให้มีการจำหน่ายสินค้าโอท็อปของดีเมืองตาก เปิดทุกวัน ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึง สิบเจ็ดนาฬิกาต่อมามีแนวคิดหรือนโยบายของนายกเทศมนตรีเมืองตาก ได้กำหนดให้มีการจัดกิจกรรมภายใต้ชื่อ เกาะอร่อย แอดเกาะลอยเมืองตาก ซึ่งเป็นแหล่งรวบรวมของกินอร่อยๆ ที่รวมร้านค้าชื่อดังต่างๆ มารวมไว้ที่นี่ โดยเปิดทุกเย็นวันศุกร์ เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกา ซึ่งมีกิจกรรมมากมาย อาทิ นั่งโต๊ะ กินข้าวแลงโตยกัน ลานพื้นที่สร้างสรรค์ พื้นที่สร้างสุข ลานวัฒนธรรม และชมหนังกลางแปลง เป็นต้น เกาะอร่อย แอดเกาะลอยเมืองตาก เป็นแหล่งนัดพบแห่งใหม่ เป็นแหล่งรวมของกินที่หลากหลาย ในยามเย็นทุกวันศุกร์ของคนเมืองตาก และนักท่องเที่ยว พร้อมทั้งช่วยสร้างรายได้ของจังหวัด กระตุ้นเศรษฐกิจเมืองตากให้ดียิ่งขึ้นไป นึกถึงตาก นึกถึงเกาะลอยเมืองตาก ยิ่งไป ยิ่งให้ สุขใจมากกว่าเดิม เราคอยคุณที่เกาะลอย เกาะอร่อย เมืองตากนะคะ ตากมีมากกว่าที่คิด